กู้เงินต้องทำยังไง เดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะ มักมีคำถามมากมายเกี่ยวกับการขอสินเชื่อแล้วก็การกู้เงิน การกู้เงินในระบบสถาบันการเงินค่ะ อันดับแรกเราต้องมาทำความเข้าใจกับประเภทของสินเชื่อก่อนว่า เอ๊ะ สถาบันการเงินมีสินเชื่อประเภทไหนให้พวกเรากู้บ้าง ตอนนี้ก็จะมีสองประเภทใหญ่ๆที่สามารถแยกได้ก็คือ หนึ่ง เป็นสินเชื่อแบบมีหลักประกัน อย่างเช่น บ้านพร้อมที่ดิน และประเภทที่สองก็คือสินเชื่อแบบไม่มีหลักประกัน อย่างเช่นสินเชื่อส่วนบุคคล อยู่กับวัตถุประสงค์นะคะ อัตราดอกเบี้ยก็จะแตกต่างกันออกไป เมื่อเราเข้าใจประเภทของสินเชื่อ คราวนี้ถ้าเราจะเตรียมตัวกู้เงิน เราจะต้องจัดเตรียมเอกสารอะไรบ้าง แบ่งเป็น สามประเภทใหญ่ๆ เดี๋ยวแยกออกมาก่อนก็คือ หนึ่ง ประเภทแรกก็คือเอกสารส่วนตัวของเราเอง สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านของตัวเราเอง กรณีที่สมรส สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชนของคู่สมรส และกรณีที่มีบุตร ก็อาจจะใช้สูติบัตรบุตรเป็นบางกรณี แต่กรณีที่มีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล ก็อาจจะต้องใช้ใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลด้วยนะคะ เป็นบางครั้ง ส่วนสองเป็นเอกสารทางการเงิน เอกสารทางการเงินอย่างเช่น ถ้าเราทำงานประจำก็จะเป็นสลิปเงินเดือน แล้วก็ statement กรณีที่ประกอบธุรกิจ ใช้หนังสือรับรอง ทะเบียนพาณิชย์ บิลการค้า และรายการเดินบัญชีย้อนหลังประมาณ หก เดือน โดยส่วนมากก็จะใช้ประมาณนี้ สาม เป็นเอกสารหลักประกัน กรณีที่ต้องใช้หลักประกันในการกู้เงิน แต่ว่ากรณีที่ไม่ใช้หลักทรัพย์ก็เอกสารพวกนี้ก็ไม่ต้องใช้ ก็จะก็จะมีคำถามตามมาว่า เอ๊ะ แล้วเรายื่นแล้วจะผ่านไหม แล้วปกติเขาดูอะไรบ้าง เขาพิจารณายังไง อันดับแรกพิจารณาเรื่องของรายได้ มีประวัติการชำระหนี้ที่ดี เอกสารเรียบร้อยแล้ว ก็เดินเข้าไปติดต่อที่สถาบันการเงินได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้ข้อมูลหรือรายละเอียดอะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะตอบคำถามให้ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อนะคะ